อะไรล่ะ Happy Valentine
Happy Valentine, my darling.
โอ้ ย good husband นะ เอาไว้จะแก้วก่อน จะไปดูปลาหมึกได้บัดนี้ The big one yeah.
Yeah.
โอ้ some people ก็ buy flower for me Valentine. Really good surprise, my God. I never I never think I can have this year, but some people surprise me อ่ะ Good husband, is it? มันเริ่มเหี่ยวแล้วไหม แกซื้อดอกไม้สดให้ปีนี้นะ ก็เลยเป็นส้มเหี่ยวแล้ว สตาร์ทนิดหน่อยก่อนเดี๋ยวกลับมาค่อยว่ากัน Happy Valentine.
Can you dance?
Yeah.
Come on.
What?
You follow me.
โอ้จังไหนล่ะ
Go back. Come back. No. You, I'm driving. You follow me. Come on.
แล้วดอกเด้อ
Push on your on your arm. When I push back.
มาแล้วไปซื้อแคบหมูมากินกับส้มตำเพราะว่าช่วงเที่ยงจะเป็นอบซี่โครงหมูนะคะ กินในช่วงเที่ยงอ่าส่วนตอนเย็นก็จะเป็นประเภทอาหารกินเล่นของเด็กน้อย เมี่ยงหอยแครงแล้วก็จะนึ่งปลาหมึกจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดให้เขา นี่ก็จะดื่มแต่ไวน์นั่นแหละพี่น้องก็จะกินน้ำเด็กน้อยนิดๆหน่อยๆนี่ก็คือวันเกิดน้องทายเนาะจ้ะที่เขาขอมาเนาะเขาอยากกิน อ่าอบซี่โครงหมูนะคะ พ่อเพิ่นอบแซ่บแซ่บแต่นี่อันเป็นไอเดียของแนทหรอกแนทเลยว่าเออตอนเย็นเธอก็หาอะไรกินเล่นกับน้องสันนะอยากกินอะไรน้องเพิ่นเลยเสนอเมนูเมี่ยงอ่าหอยแครงเนาะจ้ะแนทจะออกไปซื้อให้แล้วก็ซื้อข้าวปุ้นมา ก็เลยมีอันนี้มาเพิ่มเติมให้เขาซ้ำนี่แหละพี่น้องเขาซื้อมาแล้วข้าวปุ้นพี่น้องเอามากินกับเมี่ยงหอยแครงเดี๋ยวจะซื้อผัก อะไร You can smell?
Can you give me a little?
โอ้อบซี่โครงหมูอืม โอ้ย
There you go.
เจ้าของวันเกิดไม่ยกไปบัดทีนะต้องให้เจ้าของวันเกิดเขาสตาร์ท พี่น้อง
Are you going to stay there or are you going?
Happy birthday girl.
Thank you, Mom.
Happy Valentine darling.
Uh, happy Valentine, Mum.
Eat บันนี่โอ้พันพันอยากกินอบซี่โครงหมู
มาซิมกัน
กินแล้วฝั่งนี้หิวแล้ว ขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย บาย ของเจ้าของโอ้ยไปกิน เรียกน้องมากิน โอ้แสบแสบหลาย ไม่กิน ไม่กินปลาหมึกใช่ไหมอ๋อ น้องฝนบอกไม่กินไม่ใช่ ไม่ใช่คนนี้ สุกพอดีไม่สุกเยอะแม่นบ่แกะไงบ่โอ้ยเออมีแต่ว่ายกับอันปลาหมึกเนาะ
Very good.
กินเป็นแต่แซ่บเนาะ
You need a cup of coconut.
One cup of coconut.
Mm-hmm. And one thing about this, you know, coconut's one of those things usually people either love it or hate it.
จุบจับจุบจับเดี๋ยวพี่น้อง
Even if you're not a huge coconut fan,
เฮ้ย
I feel like you might like this pie because
แซ่บเนาะ
Down a job. The only thing he did hold on to was his dream to open his own restaurant.
แซ่บของ เขา
This is the story of how Dave Thomas, who with just forty dollars in his pocket, built a multi-billion dollar burger empire long after McDonald's and Burger King had already expanded.
อิ่มกระดูกหมู ยังแน่นอยู่พี่น้อง จุก เมื่อคืนนี่ก็ ดึกแต่อันไหว้สี่ห้าแก้ว นอนหลับบ่รู้เรื่องดำทีหน้าข่อยคือแหล่แท้
Dave Thomas
บ่ มีแสงไฟช่วยเลย